พี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนเห็ดเด้อพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ เขาเจ้าเก็บไว้ทั้งพุ้นพี่น้อง พุ้น มาทีหลังเขาเจ้าพี่น้อง ฟ้าว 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 พุ้นน่ะ ดอกตูมพี่น้อง งาม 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 ฟ้าว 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 เสียดายเด้อ มาช้าโพดพี่น้อง ถ่าหนุ่มอุบลคนละเกี่ยวอยู่บ่มาเทื่อ ชวนกันเลยอย่างดีนะ เขาเจ้าเก็บเอาจนว่า เขาเจ้ามาก่อนพี่น้อง เสียดาย เสียดาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน เอฟซีทุกท่านครับผม พาพี่พาน้องออกมาเก็บเห็ดครับ มาเบิ่งป่านี่พี่น้อง ป่าที่เคยมาปีที่แล้วครับผม ผมว่าผมมาคนเดียวพี่น้อง เบิ่ง รถมาเต็มเลยพี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้าครับพุ่น เบิ่งครับ ว่าผมมาก่อนบ่แม่นเด้นี่ ว่ามาเบิ่งครับ เพราะว่าป่านี่มันเคยออกพี่น้องนี่ ป่านี่ ไปครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันครับผม ตอนนี้เกือบ 8 โมงแล้วครับผมมา แต่เขาเจ้ามาก่อนครับผมนะ ถ้าหนุ่มอุบลคนสระแก้วบ่มาเทื่อพี่น้อง ก็เลยมาออกมาก่อนครับ
ได้พี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว
ครับ ดอกสวยๆเลยครับผม
หาต่อไปพี่น้อง โอ้ มาสายโพดพี่น้อง นี่ครับ มาสาย มาสายพี่น้อง มาสายโพด เขาเจ้ามาเอาก่อนเลยพี่น้อง เสียดายเด้ มาสายโพด เคยออกพี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนเห็ดเด้อพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ เขาเจ้าเก็บไว้ทั้งพุ้นพี่น้อง พุ้น มาทีหลังเขาเจ้าพี่น้อง ฟ้าว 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 พุ้นน่ะ ดอกตูมพี่น้อง งาม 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 ฟ้าว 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 เสียดายเด้อ มาช้าโพดพี่น้อง ถ่าหนุ่มอุบลคนละเกี่ยวอยู่บ่มาเทื่อ ชวนกันเลยอย่างดี นะ เจ้าเก็บเอาจนมา เอามาก่อนพี่น้อง เสียดาย เสียดาย เอาเลย ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
ย้ายป่าดีกว่าพี่น้อง ป่านี่หมดแล้ว เอา พุ้น คือครับ มาอีกแป๊บคันหนึ่งพุ้นน่ะ มาใส่พุ้นน่ะ มาอีกแล้ว เขาเจ้ามาทางไหนบุ มาฮอดป่าที่สองครับพี่น้อง ป่านี่ โอ้ เขาตัดยูคาแล้วพี่น้อง ปีกายเขาบ่ทันตัดเลยฝั่งนั้น เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าจะเป็นแนวใด เดี๋ยวหาเบิ่งป่านี่ก่อนครับ แต่บ่มีก็จะไปป่าใหญ่พู้นฝั่งพุ้นนะพี่น้อง ไป เข้าไปหาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย งวกหน้างวกหลัง ตามขี้เลน บ่มีคนมาเก็บเห็ดเป็นหมู่ ย้านคือกันเด้อ เห็ดกำลังออกดอกตุ่มๆ มื้อเช้านี่ป่าแรก เขาเจ้ามาเอาผู้ละตาพุ้น ไง เขาเจ้าบอก โอ้ย มาสายโพด ว่าแต่มาแต่เมื่อวานนี่แหละ คาง่วงนอน ไปไต่กบมาดึกโพด พี่น้องเอ้ย ดอกตุ่ม เคลียร์ เคลียร์ โอ้ย ดอกขาดพี่น้อง เก็บผู้เดียว แต่ออกหลายๆ เนี่ยม่วนเลยพี่น้อง เห็ดกำลังออก มาผู้เดียวเลยป่านี่ บ่มีคนมา ฟ้าว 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 กำลังออก แต่พอมันต้องเคลียร์เด้พี่น้อง บ่เคลียร์ก็บ่เห็น
ป่านี่เห็ดก็บ่ค่อยออกพี่น้อง เดี๋ยวเราจะหาออกไปหารถพี่น้อง ออกไปหารถทางนอกครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งป่าใหม่พี่น้อง เห็ดมันบ่ค่อยออก มันกำลังจะออก ต้องรอจักมื้อสองมื้อก่อนครับ มันเป็นจีๆ อยู่ นี่เห็ดที่ได้พี่น้อง ได้พอได้แกงอะไร เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งป่าใหม่ครับ ไป ออกไปหารถพุ้นละครับผม ฮอดป่าใหม่พี่น้อง ได้สองสามดอกแล้วว่างั้น
เกิดอยู่ สมองเลยครับ
หืม
มันแก่สิ
โอ้ มันก็เกิดไปทั่วนั่นแหละ
ใส่ไปเอามาใส่นั่นน่ะ
โอ้ หน่วยป่าพุ้นน่ะ ไปบ่ทันเขา ไปสวยโพด เขาเอาไปเป็นตาเป็นตาพุ้นน่ะ ไป พอออกมาไปอีกรถปิกอัพหนึ่งพุ้นน่ะ ฮะ อะไรนะ
อยู่บนรถก็ขับขี่
อยู่บนรถ ทำไมไม่เอามาด้วยโทรศัพท์อ่ะ หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ มาป่าที่สามแล้วเด้นี่ ป่าพู้นเขาก็ตัด ว่าจะลงป่าพู้น เขาตัดยูคาแล้วพี่น้อง มันต้องเลยมาป่าพี้ พอมีอยู่พี่น้อง พอมีอยู่ ดอกงามครับ เห็ดกำลังสิออก ดอกงาม เห็ดกำลังออกพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ มุ้ยดอกบานเนี่ย มีแต่ดอกตุ่มๆ ว่างั้นมาพ้อคนบ้านเดียวกันพี่น้อง เพิ่นมาสายทางพี้ครับ เส้นทางพี้ เพิ่นมาป่าพี้ ออกมาจากป่าพุ้น ผมออกมาจากป่าพุ้นมาพ้อเพิ่น มากับหลานกับเมีย ดอกตุ่มพี่น้องเอ้ย เห็ดมันกำลังเกิดพี่น้อง เก็บเห็ดครับ ดอกงามๆ พี่น้อง จักหน่อยกลับบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ เที่ยงแล้วครับ ได้พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละ หิวข้าวแล้วพี่น้อง เมื่อย ผลงานของเฮาครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ไปครับ จักหน่อยเข้าบ้านแล้ว เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านได้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับผม เดี๋ยวจะไปทางใดอีก เดี๋ยวมาลงให้พี่น้องได้รับชมครับ ไปพี่น้อง เมื่อยแล้ว เข้าบ้านดีกว่า